นี่มันอะไรกันท่านผู้ชมมันจะเป็นบั๊กอะไรแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม8เหตุการณ์ที่โดนและจะหัวร้อนใน Brookhaven ถ้าใครมีเหตุการณ์อะไรในแบบนี้ที่โดนแล้วหัวร้อนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ นี่ผมจะพามาดู8เรื่อง8ราวว่ามีอะไรกันบ้างแต่วันนี้ฉันมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือ พี่หน้ารอฉันเอาอีก ID หนึ่งจะมาทดลองความหัวร้อนให้ดูวันนี้ คือเหตุโอ๊ยติดอะไรเนี่ยคือเหตุการณ์แรกมันก็ยังไม่มีหรอกเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ทดลองอะไรต่างๆ <laughs> เอาพี่หน้ารอมาทดลอง โอเคก่อนจะไปฟังไปดูกันก็ฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมโอเคอย่าลืมที่จะคอมเมนต์ด้วยเหตุการณ์แรกนะท่านผู้ชมเป็นเหตุการณ์พื้นฐานเลยนะเว้ยก็คือการโดนปล้นบ้านนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น บ้านหลังไหนใช่ไหมร้อยละประมาณ 90% ของบ้านทุกหลังในแบบนี้นะท่านผู้ชมจะมีตู้เซฟเว้ย ใช่ไหมเหตุการณ์ที่โดนปล้นนี่มันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่หัวร้อนนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนอะไรใช่ไหมแบบเวลาบ้านเรา โดนปล้นอะไรเงี้ยอย่างเช่นบ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่นี่ผมก็จะมาระเบิด หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละตำแหน่งตู้เซฟในบ้านต่างๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมก็ได้ ทำคลิปบ้านแทบทุกหลังแล้วนะพาดูตู้เซฟใช่ไหมมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หัวร้อนเหมือนกันนะการโดนปล้น แต่แบบถ้าเราไม่อยากโดนปล้นเงี้ยเราก็สามารถเปิดตู้เซฟไว้ได้นะ เงินเราก็จะไม่หาย แต่ตอนนี้ตู้เซฟผมมันพังเป็นครับ ผมขอบ้านหลังใหม่ได้ไหม นี่ฉันต้องสร้างบ้านใหม่เลยเพื่อที่จะได้ตู้เซฟใหม่โอ้ my god นี่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดตู้เซฟไว้เว้ยเราจะไม่โดนปล้นนะท่านผู้ชมเป็นบ้านหลังนี้ใช่ไหมนี่ กดไปตรงอันเขียวๆนี่เปิดไว้แบบนี้ถ้าเรามาโดนระเบิดตู้เซฟเว้ย เงินเราจะไม่หายเลยนะนี่เห็นไหม มันโดนระเบิดไปเงินเราก็จะเหลืออยู่เหมือนเดิม แต่คนหยิบเงินเราได้เหมือนเดิมนะแต่เงินเราไม่หายอันนี้ก็เป็นการปกป้องตู้เซฟไว้เหมือนกันนะ สำหรับเหตุการณ์แรกที่ชวนหัวร้อนก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เหตุการณ์ที่สองนะท่านผู้ชมนะเป็นการโดนแกล้งเว้ยไม่ว่าจะเป็นการโดนแกล้งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เอารถใส่อันนี้เอารถใส่ให้หัวร้อนแบบเอารถไปลากหรืออะไรต่างๆนะท่านผู้ชมมันก็ ทำให้เราหัวร้อนเหมือนกันนะ แต่พวกรถอย่างเช่นเอารถเข็นหรืออะไรเนี่ยเห็นไหม ไหนวะนี่แหละผมจะเอามาทดลองโอ้แล้วฉันมานั่งชิงช้า แบบว่านี่เอารถเข็นมาลากแบบนี้เห็นไหมเป็นการโดนแกล้งที่แบบ ชวนหัวร้อนเหมือนกันนะแล้วก็ทิ้งเขาไว้กลางทางแบบนี้ เห็นไหม ลุกมาดีพี่หน้ารอพี่หน้ารอลุกมาแล้วก็คือผมบังคับอีกคนหนึ่งนั่นเอง <laughs> หน้ารอ มีการโดนแกล้งแบบนี้นะท่านผู้ชมแต่เหตุการณ์ที่ผมจะเล่ามันก็คล้ายๆกันปะ แล้วก็เหตุการณ์ต่อมานะท่านผู้ชมแบบว่า เหตุการณ์แบบขโมยรถเงี้ยอย่างเช่นพี่หน้ารอจะเรียกว่าอะไรจะสปอนรถมาเนี่ยผมก็ ขโมยรถพี่หน้ารอนะท่านผู้ชมเห็นไหมขับหนีพี่หน้ารอเลย ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่อยากโดนขโมยรถนะท่านผู้ชมสมมติว่าเดี๋ยว ผมสปอนรถเหมือนพี่หน้ารอเลย เรามานั่งรถก่อนนะท่านผู้ชมแล้วเราก็ เดี๋ยวจะต้องไปนั่งตรงคนขับดิ เมนูรถหายไปไหนวะอ๋อนี่ไงกดมาตรงที่สปอนรถเหมือนเดิม มันจะเป็นกุญแจเห็นปะอันนี้ผมก็พาทำไปหลายรอบแล้วอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละระบบนี้ก็ล็อกรถไว้นะ คนอื่นจะมาขับรถเราไม่ได้นะท่านผู้ชมแบบว่า ถ้าพี่หน้ารออยากมาขับรถเราเงี้ย ก็มาขับไม่ได้นะ พี่หน้ารอวิ่งมาแล้วเห็นไหมพี่หน้ารอก็ได้แต่นั่งนะท่านผู้ชมก็ไม่สามารถขับรถเราได้เห็นไหม แกขับรถฉันไม่ได้หรอกพี่หน้ารอเพราะว่าฉันล็อกไว้อยู่ก็เป็นเหตุการณ์ปกป้องตัวเองด้วยนะจากเหตุการณ์ที่โดนน่าจะหัวร้อนแบบ มีคนขโมยรถ ถ้าขี้เกียจก็ลบแล้วก็สปอนใหม่อะไรก็ว่ากันไป <laughs> สปอนมาทับรถพี่หน้ารอนะ ให้พี่หน้ารอลบรถก่อนก็สปอนใหม่ก็ได้นะไม่ต้องล็อกแล้วแต่ ล็อกไว้ก็ดีนะ จะได้ไม่หัวร้อนคือ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เหตุการณ์ต่อมาก็เกี่ยวกับรถเหมือนกันนะท่านผู้ชมแบบว่า แบบเราไปจอดรถขวางหน้าบ้านเงี้ยอย่างเช่นผมแบบ ขวางทางแบบจอดรถขวางบ้านพี่หน้าหล่อเงี้ยจะเอารถบัสหรือรถ10 ล้อรถอะไรก็ช่างแบบ เอามาจอดขวางเงี้ยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่โดนแล้วก็หัวร้อนเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็โดนบ่อยมากแล้วผมก็แกล้งคนบ่อยเหมือนกัน <laughs> พี่มาแกล้งคนแล้วพี่จะไปมาสอนพวกผมทำไมพวกหนูทำไมอันนี้ก็เป็นวิทยาทานให้ดูนะ หมายถึงแบบเหตุการณ์อะไรพวกนี้มันก็มีกันอยู่แล้วในเกมใช่ไหมแบบแกล้งกันเงี้ย แต่เรื่องของการแบบเอารถมาจอดขวางเนี่ยผมเห็นบ่อยนะแบบถ้ารถอันนี้จะหัวร้อนมากๆเลยท่านผู้ชมมันยาวมากนะ ดูดิถ้าจอดขวางเข้าไป แบบขวางมันยาวแบบยาวยันสุดบ้านนะแบบถ้ารถคันนี้มาจอดแล้วมันสามารถเขียนตัวหนังสือได้นะ นี่ขวางแล้วไงขวางแล้วไง เห็นไหม ก็เป็นเหตุการณ์ชวนหัวร้อนใช่ไหมใช่ไหม พี่หน้ารอ เราเจดีกับพี่หน้ารอเราก็ลบรถทิ้งไปซะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่หัวร้อนเหมือนกันแบบโดนอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม แบบไปจอดรถขวางหน้าบงหน้าบ้านกันเงี้ย ก็ไม่ได้ผิดกฎเกมนะท่านผู้ชมสิ่งที่ผมพูดไปมันก็เป็นเหตุการณ์ชวนให้เราหัวร้อนนะ แต่คนทำสะใจไงเพราะว่าแบบ เห็นเราหัวร้อนเงี้ย แล้วเราจะมาดูหัวข้อต่อมาก็คือแบบว่าถ้าโดนโซฟาแกล้งนะเว้ยมันจะแบบตักคนได้นะ โซฟามันจะไม่มีในกระเป๋านะเว้ยผู้เล่นใหม่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นใช่ไหม มันมาเอาอยู่นี่นะขับบลุกนะ เราเดินขึ้นมานะท่านผู้ชม วิธีเอาก็ไม่ยากนะแล้วก็นั่งโซฟาเฉยนั่งโซฟาอันนี้ขาวๆนั่งไปปั๊บเราก็จะได้โซฟามาเห็นไหมนี่ แล้วเราก็จะว่าไป บ้านเบคอนเงี้ย ไปตักเบคอนเงี้ยกดตรง F นะท่านผู้ชมกดตรง F เห็นไหม มันจะตักขึ้นตักลงไปนี้เราก็สามารถไปตักเขาได้ นี่เห็นไหม ตักแล้วก็ถือวิ่งหนี ความหล่อเหลาก็ถือวิ่งอะไรแบบ วิ่งเอาทิ้งทิ้งปั๊บเห็นไหมแบบเนี้ยตักทิ้งตักทิ้งตักทิ้ง เนี่ยมันก็ ถ้าคนโดนก็จะหัวร้อนเห็นไหมพี่หน้าหล่อก็จะหัวร้อนหัวร้อนไหมพี่หน้าหล่อถึงเขาจะหัวร้อนแต่เขาก็หน้าหล่อเหมือนเดิม
พี่พูดถึงหน้าสวยบ้างสิมูห้ามูห้าไม่แงงแงงแล้วงอนแล้วพี่เก
อะไรประมาณนี้ พี่เล่นตะมุกหน้าหล่อจังเลยพี่คือ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หัวร้อนเหมือนกันไม่ต่างจากเหตุการณ์เอาโดนเอารถลากใส่หรอก แต่อันนี้มันจะโดนแบบโซฟาไง โดนโซฟาเหวี่ยงเงี้ยเลย เอาปล่อยปั๊บแล้วจับโซฟาคนนั้นก็จะวาร์ปขึ้นมาหาเราเหมือนเดิมเลยเห็นไหมมันเล่นมายากลเลย นี่เหวี่ยงไปปั๊บมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมโซฟาก็เปลี่ยนหน้าตาด้วยนะเห็นไหม โอ้ไม่พี่หน้าหล่อฉันขอโทษนะ มันคือการแสดง เหตุการณ์ต่อมานะท่านผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าที่ผมจะพาทำนี่มันจะได้หรือเปล่าวะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ทำบั๊กรถเว้ย บั๊กรถก็คือ spawn รถใส่คนไว้แล้วคนจะจมลง map นะอันนี้ผมไม่รู้จะได้หรือเปล่าอย่างเช่นพี่หน้าหล่อยืนอยู่เนี่ยผมจะ spawn รถบนหัวเงี้ย ไม่จมวะ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเลยที่แบบผม spawn รถใส่คนแล้วคนจม map มันต้องยังไงวะ ไม่ได้วะหรือเอารถอีกคันทับ เอารถอีกคันทับ นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นบั๊กอะไรแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม
Wow.
แต่อันนี้มันไม่จม map ว่ะเอาใหม่ อ่ะ spawn รถใส่ spawn รถอีกคัน เดี๋ยวรอเวลา1 2ปั๊บไม่จมวะบางทีจมเลยเว้ย แต่เมื่อกี้รถตั้งเฉยวะ เหตุการณ์นี้ใครเคยทำแล้วมันได้ก็บอกผมทีนะผู้ชมผมเคยมีนะเว้ยในลองให้พี่หน้าหล่อ spawn รถบัสมาสักคันดิ แล้วผมก็จะให้พี่หน้าหล่อมาขี่รถมานั่งอยู่แบบนี้แล้วผมจะ spawn 1 2ไม่จมวะแสดงว่าบั๊กนี้ทำไม่ได้แต่ผมโดนเหตุการณ์นี้นะรอบหนึ่งมันบั๊กอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม แบบว่าเราจะทำแล้วรถมันจะจมอ่ะผมให้พี่หน้าหล่อขับออกมาแล้ว spawn อีกปั๊บไม่บั๊ก <laughs> แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ ไม่บั๊ก ผมให้พี่หน้าหล่อขี่รถบัสละ spawn มา ไม่บั๊กฉันจะไม่ยอมแพ้1 2บั๊ก ไม่บั๊ก ไม่บั๊กหรือเขาแก้แล้ววะ ตอนนั้นมันได้นะโอเคถ้าไม่ได้ก็ขออภัยด้วยพวกแกให้พี่หน้ารอลบรถไปซะถือว่าไม่จมนะอันนี้ก็คือไม่ได้พอดีผมโดนแล้วมันหัวร้อนไงท่านผู้ชม ในการต่อมานะท่านผู้ชมก็คือ การวางของขวางหน้าบ้าน นี่โดนก็หัวร้อนเหมือนกันนะมันจะเป็นของในกล่องพ็อปของชิ้นนี้จะเป็นของชิ้นที่แบบโคตรใหญ่เลยนะเป็นบังเกอร์เงี้ยอย่างเช่นผมจะ ขวางหน้าบ้านพี่หน้าหล่อเงี้ยนี่ก็โดนแล้วหัวร้อนนะเห็นไหม นี่ เห็นไหมแต่มันมีวิธีแก้นะเว้ยถ้าใครโดนแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาทำนะอันนี้ผมพาทำไปแล้วโอเคผมขอลบกล่องพ็อปผมบอก อย่างเช่นฉันจะ spawn บ้านจุดที่15เนี่ย อย่างเช่นตอนนี้พี่หน้าหล่อมาวางอะไรไม่รู้ขวางหน้าบ้านผมเป็นบังเกอร์นะเราสามารถเอาออกได้นะเว้ยโดยการกดแบนพี่หน้าหล่อนะ กดเป็นตัวละครแล้วก็กดแบนนะเฮามันแบนออกจากบ้านเลยท่านผู้ชม แล้วก็ของพี่หน้าหล่อก็จะลบเห็นไหม
Wow.
ประมาณนั้น และเหตุการณ์ที่ผมโคตรหัวร้อนต่อมานะท่านผู้ชมเป็นเกี่ยวกับการแบนเหมือนกันเว้ยก็คือผมจะแบนพี่หน้าหล่อใช่ไหมออกจากบ้านกดแบนปิ้ว กดแบนไปแล้วพี่หน้าหล่อก็จะ ว่าไปจุดเกิดใช่ไหม สมมติว่าพี่หน้าหล่อจะเข้ามาบ้านเราใช่ไหมแต่เหยียบในเขตบ้านเราแต่เขาเข้าบ้านเราไม่ได้เห็นไหมแล้วพี่หน้าหล่อก็พยายามจะเข้าบ้านผมก็เข้าไม่ได้แต่ผมจะไปกดแบนเขาอีกรอบได้เว้ยแล้วผมนี่ผมก็งงเหมือนกันนะว่ามันแบนอีกรอบได้ไงแล้วผมจะแบนปั๊บ เห็นไหมผมสามารถแบนพี่หน้าหล่อได้อีกรอบหนึ่งเลยนะเว้ยแล้วพี่หน้าหล่อก็จะกลับไปจุดเกิด แล้วผมนี่ผมก็เบื่อเหมือนกันนะแบบมันสามารถแบนได้ 2-3 รอบเลยนะขณะที่เราแบนเขาอยู่แบบสมมติว่าเขามาใกล้เขตบ้านเราอะไรแบบเนี้ยมันสามารถแบนได้เว้ยนี่ผมก็งงเหมือนกันนะแนวไหนไม่รู้ แนวไหนกับระบบการแบนอันเนี้ยท่านผู้ชมทำให้คนหัวร้อนไปรอพี่หน้าหล่อกลับบ้านมันดีกว่าบ้านอันหล่อเรา แต่ผมแถมอันนี้ดีท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเอาโซฟาใส่พี่หน้าหล่อดิแล้วก็พิมพ์คำว่าวูฟพี่หน้าหล่อจะอันนี้ปะวะอันนี้นอกเรื่องนะใครอยากทำตามก็ทำพิมพ์คำว่าวูฟ <laughs> เห็นไหมพี่หน้าหล่อก็จะล่องลอยไปแบบนี้กับเรา <laughs> อันนี้มันบั๊กอะไรหรอเนี่ยโอ้ไม่กอดทิ้งโซฟาไปเลยพี่หน้าหล่อก็หัวจมอยู่นะยกเลิกท่าดิพี่หน้าหล่อก็หัวจมนี่มันอะไรกันท่านผู้ชม <laughs> มันบั๊กเลยพี่หน้าหล่อ ขึ้นมายืน ขึ้นมายืนก็หล่อเหมือนเดิมเห็นไหมจะประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับครบหรือเปล่าว่า8อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเป็นเหตุการณ์ที่โดนแล้วก็หัวจะน่าจะหัวร้อนนะใช่ไหมถ้าใครมีเหตุการณ์อะไรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะท่านผู้ชมนะมาวันนี้ปิดคลิปกับพี่หน้าหล่อเลยมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายสำหรับ8เหตุการณ์ที่โดนแล้วหัวร้อนก็จะประมาณนี้โอเคอาจจะมีบางอย่างนะที่ผมพาทำไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะโอเคไปแล้วไปแล้ว